มีความเคลื่อนไหวทางการเมืองค่ะพอดีว่ามีกลุ่มของก้าวหน้าก้าวไกล
เอาก็ก็ไปกล้ามาเถอะค่ะ นะผมไม่ไปตอบโต้อะไรกับเขาหรอกและสังคมก็ก็ก็ ไม่ชอบอยู่แล้วนี่นะก็ไปว่ากันมาเพราะผมก็มีแต่เพียงแค่กฎหมายนะ ซึ่งทุกหน่วยงานก็มีความรับผิดชอบเขาอยู่แล้วผมไม่ต้องไปสั่งอะไรพิเศษนะจ๊ะนะ
เรื่องวันที่สี่ค่ะที่คุณจตุพร
อะไรอะไรก็ก็ก็เมื่อก็มีคนมาพูดแล้วว่าเขาไม่สนับสนุนด้วย นะ แม้กระทั่ง ผู้นำเสื้อแดงอะไรเก่าๆเขาก็บอกเขาไม่เอาด้วย ก็แล้วแต่เขานะผมก็มีแต่แค่อย่าทำผิดกฎหมายเท่านั้นเองอย่าทำสร้างความเดือดร้อนสร้างความเสียหายประเทศชาติบ้านเมืองอย่างเช่นที่เคยเกิดมาก่อน เป็นบทเรียน
วันมาพูดในสสที่ท่านบอกคือเขามาคุยกับท่านหรือว่าเป็นการที่ข่าว
ผมเห็นในโทรทัศน์เมื่อกี้นี่
อ๋อแสดงว่าท่านก็ตามข่าวการเคลื่อนไหวของกลุ่มคนเสื้อแดง
ไม่มั้งจ๊ะ นายกไม่ต้องตามอะไรเลยใช่ไหมเธอถามแบบเนี้ย ฉันรู้ทุกเรื่องอ่ะ ทำไมจะกังวลทำไมอ่ะก็เขาเป็นคนทำถูกทำผิดกฎหมายก็เป็นเรื่องของเขา นะสังคม ในเรื่องของเจ้าหน้าที่เขาว่าไงล่ะใช่ไหมแล้วทุกคนประเทศไทยเนี่ยอยากให้เกิดขึ้นแบบนี้มาอีกหรือ ฮะเธอเกิดทันหรือเปล่า ห้าสามทันไหม เออทันก็ดูแล้วกันเธอก็บอกเขาดิ
มีความเคลื่อนไหวทางการเมืองค่ะพอดีว่ามีกลุ่มของก้าวหน้าก้าวไกล
แล้วนะทางทั่วทั้งประเทศเขาเตรียมการของเขาไว้แล้วทางเราก็เตรียมความพร้อมไว้ ว่าเมื่อสถานการณ์จำเป็นเขาค่อยว่ากันนะตอนนี้ก็ยังยังยัง ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะนะทั้งหลายอย่างมันก็มันก็มีทั้งดีทั้งไม่ดีนะ ก็รัฐบาลจะทำอย่างเต็มที่ สิ่งสำคัญที่สุดคือต้องเข้าใจบริบทของประเทศไทยในช่วงที่ผ่านมานะจ๊ะในเรื่องของการดูแลผู้อพยพอะไรต่างๆภาระหน้าที่ผูกพันกันมายาวนาน นะในวันนี้เราก็จำเป็นต้องระมัดระวังอย่างที่สุดนะแต่อย่างไรเราก็มีความพร้อมใช่ไหมจ๊ะ อย่างแรกก็คือมนุษยธรรมใช่ไหม ใครบาดเจ็บใครอะไรต่างก็ดูแลรักษาให้ใช่ไหม ในเรื่องของการเตรียมรับหากมีสถานการณ์ จำเป็นจริงๆนะมันก็ปฏิเสธไม่ได้หรอกเข้าใจไหมแต่เราจะต้องคำนึงถึงว่าเราจะเจอปัญหาอะไรบ้างเราต้องเตรียมความพร้อมตรงนี้ที่ผมคิดว่าผมสั่งการไปหมดแล้วนะ
ท่านนายกค่ะมาตรการการค้าระหว่างประเทศของไทยกับเมียนมายังปกติไหมคะเท่าที่ทราบตอนนี้คือสินค้าอุปโภคบริโภคบางอย่างในเมียนมาเนี่ยก็มีราคาสูงขึ้น ตรงนี้เราจะดำเนินการช่วยเหลือยังไงได้บ้างคะ
ก็อันนี้เป็นเรื่องของอะไรการค้าระหว่างประเทศอยู่แล้วก็มี คงไม่ใช่รัฐบาลที่ไปขายเขาตรงนะมันเป็นเรื่องของ ด่านของเราอะไรของเราอะนะเพราะฉะนั้นการขนส่งเหล่านี้มันก็มันก็มีการขนส่งอยู่ปกตินั่นแหละใช่ไหมเพียงแต่เขาต้องการมากขึ้นอะไรยังไงก็เป็นเรื่องของพ่อค้าของเรานะที่อยู่ในห่วงโซ่ ของเขาเนี่ยนะก็ต้องทำต่อไปอ่ะก็ต้องแยกแยะเอานะเรื่องความมั่นคงเรื่องเศรษฐกิจสังคมมันก็คนละเรื่องหมดอ่ะเพราะเราดินแดนติดกันใช่ไหม แล้วก็ผู้ผลิตของเราก็เยอะใช่ไหมอาหารการกินแล้วก็มีเพียงพอใช่ไหมแล้วมันก็ขายกันอยู่แล้วอ่ะนะ โอเคนะสวัสดีนะจ๊ะ